กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้ก็อยู่กับช่อง BoonpieTV กันอีกแล้วนะครับผม เย้ ขอบคุณสำหรับ 600 Subscribe มากๆนะครับผม เย้ โอเคก็ขอบคุณสำหรับ 600 Subscribe มากๆนะครับผม ซึ่งเมื่อวานเนี่ยคือวันที่ 10 ตุลาคม ปี 2565 นะครับ ช่อง BoonpieTV ก็ได้ครบ 600 Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะมีให้ใน 600 sub ก็ยังคิดไม่ออกนะครับ แต่ว่าผมอาจจะมี intro แล้วนะครับ พูดมาตรงนี้ไม่รู้ทุกคนจะงงหรือเปล่า เนื่องจากว่าผมเนี่ย ช่องผมไม่มี intro มานานมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ผม 400 sub เนี่ย แทบไม่มี intro เลย ซึ่งในวันนี้เราก็เลยจะมาทำ intro สำหรับ 600 sub กันนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงก็ไปดู
Coming like a Hellcat.
ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ intro 600 sub โอเค clip นี้ไม่มีอะไรมากก็มาขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับ 600 subscribe นะครับ เย้
อาหารอีสานอาหารอีสาน
ซิมเบิงซิม
กินส้มตำใส่ปลาแดก
ตัวใหญ่ๆเด้อ
ผมมากินสิ่งที่แปลกแปลกอาหารอีสานอาหารอีสาน
ปลาแดก สุดยอด